สวัสดีค่ะ หมอนุ่นนะคะ ทันตแพทย์หญิงสุภาวดีหัตถประยูรหมอเป็นหมอเฉพาะทางทางด้านทันตกรรมจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดขากรรไกรค่ะ การใช้ 3D Simulation นะคะก็คือเป็นการใช้โปรแกรมในการจำลองลักษณะโครงสร้างของกระดูกขากรรไกรแล้วก็ใบหน้าของคนไข้นะคะ เพื่อที่จะนำมาวางแผนผ่าตัดโดยใช้ CT สแกนนะคะ หลังจากได้ CT สแกนมาแล้วเนี่ยก็จะเข้าโปรแกรมโปรแกรมเนี่ยก็จะแปล CT สแกนเนี่ยออกมาเป็นโครงสร้าง 3 มิตินะคะ ก็ความจริงแล้วการใช้ 3D Simulation เนี่ยมันไม่มีข้อจำกัดก็คือสามารถใช้ก็ได้กับทุกเคส แต่ถ้าถามว่าเคสไหนมีความจำเป็นจริงๆเนี่ยอย่างเช่นมีการผ่ากระดูกเป็นหลายชิ้น โดยเฉพาะในขากรรไกรบนนะคะ ขากรรไกรบนเนี่ยบางทีวางแผนเนี่ยจะมีการแบ่งตัวขากรรไกรบนออกเป็น 2-3 ชิ้น เพื่อแก้ไขความผิดปกติ ซึ่งถ้าเป็นเคสกรณีนี้เนี่ยก็จะแนะนำให้ใช้ 3D Simulation เพราะว่าเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าในการผ่าแต่ละชิ้นเนี่ยจะต้องเคลื่อนไปยังไงบ้างทั้งในเรื่องของความแก้ความเอียง แก้ขนาดของขากรรไกรบนให้แคบลงหรือให้กว้างขึ้น เราก็จะเห็นชัดเจนในโปรแกรมได้นะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องขากรรไกรเบี้ยว หรือว่ามีความเอียงนะคะ อย่างเช่นเวลายิ้มแล้วด้านซ้ายหรือด้านขวาสูงกว่า หรือว่าขากรรไกรล่างมีการเบี้ยวไปทางซ้ายหรือทางขวานะคะ อันนี้ก็จะแนะนำในการใช้ 3D Simulation เช่นกันค่ะ ข้อดีของการใช้ 3D Simulation นะคะ ที่จะเห็นชัดๆเลยเนี่ยมีอยู่ 4 ข้อใหญ่ๆนะคะ ข้อแรกเลยก็คือมันจะเพิ่มความแม่นยำในการผ่าตัด ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าถ้าเป็นการใช้ 3D Simulation เนี่ยอย่างที่เห็นในหน้าจอนะคะ คือจะสามารถเห็นในทุกมิติเลยว่ากระดูกชิ้นต่างๆที่เรามีการผ่าว่าจะมีการเคลื่อนไปทางไหนบ้าง กี่มิลลิเมตรนะคะ จะต้องมีการหมุนชิ้นไหนบ้างนะคะ แล้วก็จะเห็นชัดเจนว่าหลังผ่าตัดใบหน้าคนไข้จะออกมาประมาณไหนนะคะ โดยเฉพาะตัวโครงกระดูกก็จะเห็นได้เลยอย่างเช่นเคสนี้ก็จะเห็นจากอันนี้ก่อนและอันนี้หลังนะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างได้เลยว่าหลังผ่าตัดกระดูกขากรรไกรบนจะเป็นยังไง แล้วก็ขากรรไกรล่างจะเป็นยังไงเมื่อเทียบกับก่อนนะคะ ข้อที่ 2 เนื่องจากเราเห็นครบทุกมิติเนี่ยในการสื่อสารกับคนไข้แล้วก็แพทย์นะคะ สามารถสื่อสารได้ชัดเจนว่าจะออกมาประมาณไหนนะคะ ซึ่งคนไข้ก็สามารถมีส่วนร่วมในการปรับเปลี่ยนแผนให้ตรงกับความต้องการของคนไข้ได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อ 3 นะคะ ก็คือปกติแล้วเวลาเราผ่าตัดเนี่ยมันจะต้องมีเฝือกสบฟันที่ใช้ในห้องผ่าตัด แล้วก็ ใช้ตอนหลังผ่าตัดด้วย ซึ่งอันเนี้ยปกติแล้วถ้าเป็นวิธีแบบดั้งเดิมก็จะเป็นการส่งแลบทำชิ้นงานขึ้นมานะคะ ซึ่งขั้นตอนค่อนข้างเยอะ ขั้นตอนค่อนข้างเยอะเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเกิดข้อผิดพลาดได้ในหลาย ๆ ขั้นตอนนะคะ ในขณะที่ถ้าใช้ 3D Simulation เนี่ยเราสามารถปริ้นชิ้นงานอันนี้ออกมาจากตัวโปรแกรมได้เลยได้โดยตรง ก็จะเป็นการใช้เครื่องปริ้น3มิตินะคะ เพราะฉะนั้นความแม่นยำเนี่ยก็จะมีมากกว่า แล้วก็ความผิดพลาดเนี่ยก็จะมีน้อยกว่าวิธีดั้งเดิมแน่นอนนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือเนื่องจากว่ามันมีแผนที่ค่อนข้างละเอียด แล้วก็ตัวเฝือกสบฟันที่ค่อนข้างแม่นยำอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยในการผ่าตัดของศัลยแพทย์นะคะ ซึ่งศัลยแพทย์เนี่ยก็จะสามารถผ่าตัดเคสที่ใช้ 3D Simulation เนี่ยระยะเวลาในการผ่าตัดเนี่ยก็จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ซึ่งอันนี้มันมีการศึกษามาแล้วด้วยว่า 3D Simulation เนี่ยสามารถลดเวลาในการผ่าตัดได้จริงๆนะคะ ค่ะสำหรับคนไข้คนไหนนะคะที่ยังกังวลหรือว่าไม่แน่ใจว่า อย่างเคสของตนเองจะต้องผ่าตัดไหมหรือว่าจะต้องใช้ 3D Simulation ไหมนะคะ ก็แนะนำว่าควรจะเข้ามาให้ทีมหมอของเรานะคะ ที่ทันตกรรมศิวลีนะคะ ตรวจเช็คดูก่อนว่ามีความจำเป็นจะต้องผ่าตัดไหม แล้วก็แผนคร่าวๆเนี่ยควรจะเป็นไปทางไหนนะคะ ซึ่งถ้ารู้แผนแล้วเราก็จะสามารถประเมินได้ว่าจำเป็นจะต้องใช้ 3D Simulation ไหมค่ะ